สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พ่อม พบกับผมครับช่องน้ำเมยแฟมิลี่ครับพ่อควานบนเมืองสารงามครับผม อ่าวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับให้แม่ๆได้ชมกันนะครับว่า อ่าวันพรุ่งนี้นะครับผม จะไลฟ์สดขายอาหารช่วยช้างตกงานนะครับมีกี่เชือกนะครับผม วันพรุ่งนี้ก็ห้าเชือกครับคุณแม่นะครับผมที่แรกว่าหกเชือกนะครับ เอาห้าเชือกนี่แหละครับพอดีพอดีนะครับอ่า อ่าห้าสิบตะกร้านะครับผม อ่าท่านเชือกนี้ก็พัง อ่ากันยานะครับผมอ่า อ่าพังกันยานะครับ ก็อายุก็ รู้สึกค่อนข้างว่าจะมาก แล้วนะครับอ่าพังกันยานะครับ อายุก็มากแล้วนะครับ ส่วนพ่อควานเองนะครับอ่าพ่อควานเจ้าของช้างนะครับผม อ่าก็ ท่านได้ดูแลสามเชือกนะครับอ่า อ่า ท่านได้ดูแลสามเชือกนะครับคนเดียวนะครับผม ควานท่านก็แก่เนาะครับแก่รู้สึกว่าจะแก่แล้วหกสิบกว่าแล้วเนาะครับผม ส่วนลูกๆก็ ไปทำงานก่อสร้างครับผม ด้วยพิษโควิดนี่แหละครับผม ครอบครัวก็ต้องแตกแยกนะครับผม ไปทำมาหากินที่อื่นก่อนนะครับผม เชือกต่อไปไปดูครับผม เชือกต่อไปนะครับผม อ่าสีนวลนะครับผม นี่พังสีนวลนะครับ ที่พ่อควานได้ดูแลนะครับผม อ่าเห็นนะสีนวลครับค่อนข้างจะแก่เหมือนกันนะครับผม สีนวลนะครับผมสวยเร็วสวยเร็ว สวยเร็วสีนวลเร็ว สวยเร็ว สวยเร็ว สวยเร็วสวย สวยเร็ว สีนวลนะครับผม ตอนนี้พ่อควานเขาก็ยังไม่มานะครับเพราะว่า ต้องดูแลช้างสามเชือกนะครับผมต้องไปเกี่ยวหญ้านะครับบางวันก็สามรอบนะครับผม สับปะรดที่ได้มาก็ ก็คงจะไม่พอเท่าไหร่นะครับผม ก็อยากจะ อัปเกรดให้แม่ๆได้ดูนะครับนี่พังสีนวลนะครับผม อ่า ค่อนข้างก็จะแก่นะครับเพราะว่า ดูจาก ใบหูนะครับก็ ดูที่หูนะครับเขาบอกว่าอยู่ดูที่หูนะครับ ถ้าหูไม่อ่อนไม่ไอ้นี่เขาก็บอกว่าช้างจะแก่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าสีนวลนะครับผม อ่าสวย นี่ครับอ่า อ่าเชือกที่สามนะครับของพ่อควานจิตนะครับที่ได้ดูแลนะครับผมอ่า เชือกที่สามนะครับ ก็ อายุก็ประมาณสัก ห้าสิบต้นๆนะครับผม นี่ครับเชือก สามเชือกนะครับที่พ่อควานจิตนะครับได้ดูแลอยู่นะครับผมก็ อ่าจะไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับผม อ่าห้าเชือกด้วยกันนะครับผม อ่าต่อ อีกสองเชือกก็จะเป็นอ่า แม่น้ำเมยกับดวงแก้วนะครับของพ่อควานเองนะครับผมอ่า แม่แม่ท่านใดนะครับอ่า สนใจนะครับสงสารช้างนะครับผมสนใจจะสั่ง order นะครับผม ที่ห้าสิบตะกร้านะครับผม ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับแม่แม่นะครับผม ก็ขอเชิญนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผม หรือจะสั่งจองวันนี้เลยก็ได้นะครับ ID LINE ก็ศูนย์หกสามเอ้ย ID LINE ก็ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด เก้านะครับผม ID LINE พ่อควานบุญเมืองสารงามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาร่วม สนับสนุนนะครับผมพ่อควานนะครับผม ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับผม อย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผม ขอให้ท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ